เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดรูปมาเป็นลูกว่าร่าง2แบบนี้เลยครับผมใช่เลยครับผมก็ต้องเป็นรายการพิเศษของเขาอย่างแน่นอนครับผมกับรายการตามติดชีวิตรุคาว่านะฮะร่าง2 EP ที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะฮะเราได้ skill ที่ 7 ให้กับรุคาว่าของเราแล้วนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ skill ที่ 7 ที่ผมอัพให้กับรุคาว่านั้นเป็น skill อะไรครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ skill ที่ 7 นะครับผมที่ผมอัพให้กับรุคาว่าของเราครับผมนั่นคือ skill ในเลเวล A นั่นเองครับผมกับ skill นี้เลยครับผม skill shoot เร็วสูงมากนั่นเองครับผมใช้ 5 บัตรฝึกนะครับผม skill นี้นะฮะเมื่ออัพแล้วครับผมจะทำให้รุคาว่าของเราครับผมกด dash แล้ว jump shoot ได้ไวมากยิ่งขึ้น ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ปล่อยบอลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับผม อัพท่านี้แล้วนะครับผมยังสามารถอัพ skill ย่อยครับผมกันการรบกวนได้อีก 5% เช่นเดียวกันครับผมโอ้โหถ้ากับว่านะฮะเราอัพท่านี้แล้วครับผมเราจะ dash shoot ได้ไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสยิงลงได้บ่อยขึ้นครับผมแถมยังโดนบล็อกฮะได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมว่าผมจะใช้ท่านี้ฮะในการชูดลงห่วงสักกี่ครั้งครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีโอซุมิจุนครับผมมีฮาเซกาวะแล้วก็ลุคาวะร่าง2ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีเทซึยะมีโอดาแล้วก็เซนโดร่าง2ครับผมโอ้โหถือว่าเป็นแมตช์ที่คู่ต่อสู้สมน้ำสมเนื้อเลยครับผมระหว่างเซนโดแล้วก็ลุคาวะครับผมมาดูกันได้เลยว่าผมจะใช้ท่าที่เพิ่งอัพมาได้สักกี่ครั้งครับผมมาดูการจับบอลกันก่อนนะฮะระหว่างเทซึยะแล้วก็ครับผมโอซุมิจุนจังหวะนี้ครับผมจำไปแล้วโอ้โหเป็นเทซึยะได้บอลส่งให้เซนโดครับผมเซนโดส่งคืนมาให้โอดะหมุน แล้วก็แหวกมาด้านซ้ายส่งให้เทซึยะคืนมาที่เซนโดโอ้โหดังไวไปเลยครับผมโอ้โห นำไปก่อน2-0นะครับผมยังไงกันต่อลูกว่าได้บอลแล้วก็แหวกขวาซ้ายส่งให้กับฮันเซกว่าคืนมาที่ลูกว่าแหวกซ้ายขวาแล้วก็ถอยหลัง
まぐれがあるか。
fade เลยครับผมก็ท่าโอดะไปครับผมโอ้โหโล่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมตามและ2-2ครับผมโอดะส่งให้กับ
なめんなよ。
Sendoh คืนมาที่โอดะคืนไปที่ครับผม Sendoh แหวก2รอบแล้วก็ fade เรียบร้อยโล่งๆเช่นเดียวกันครับผมโอ้โห4-2แล้วครับผมฮาเซก็ได้ถือบอลครับผมส่งให้ก็ Rukawa แหวก2ครั้งครับผมยังไม่ทำอะไรนะฮะส่งให้โกซุมิจุนคือมาที่ครับผม Rukawa แหวก2ครั้งแล้วก็
まぐれがあるか。
พา Sendoh ชูดเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โห
なめんなよ。
4-4 อีกแล้วครับผมดูกันต่อให้เซียส่งให้กับ Sendoh ทำไงแหวก2ครั้งทำไงส่งคืนมาที่โอดาส่งคืนมาที่ Sendoh ครับผม Sendoh ทำไงแหวกข้างในแล้วก็ fadeaway ออกด้านนอกอีกแล้วโอ้โห ฮาเซกาวะถึงกับเหงื่อตกเลยครับผมตามไม่ทันจริงๆครับผมดูกันต่อให้ Rukawa ส่งให้กับครับผมแหวกแล้วก็ส่งให้กับฮาเซกาวะครับผมคืนมาที่ Rukawa ทำไงแหวกเข้าไปแล้วก็หลอก layup เลยครับผมเรียบร้อยครับผมตามมาแล้ว6-6ครับผมโอ้ยถือว่าเป็นแมตช์แห่งการชิงทำแต้มระหว่าง2ตัวละครหลักเลยครับผมดูกันต่อนะฮะ
なめんなよ。
Sendoh แหวกเข้าไปข้างในครับผมทำไงดำนองมอแล้วก็ fade ออกด้านนอกอีกรอบครับผมโอ้ยชูดไปครับผมเป็นนะฮะ8-6ครับผมเหงื่อตกอีกแล้วนะฮะลูกวาดได้แล้วก็แดดชุดเลยครับผมโอ้โหได้ใช้ครั้งแรกเลยครับผม
絶対勝つんだ。
กับท่าได้อัพมานะครับผมดูกันต่อนะฮะได้ใช้1ครั้งแล้วนะครับผมดูกันต่อนะฮะ Sendoh แหวกเข้าไปข้างในส่งคืนมาที่โอดาหมุน1ครั้งคืนมาที่ Sendoh แหวกเข้าไปแล้วก็ fade ออกด้านนอกโลโลอีกแล้วแต่ไม่ลงลูกนี้โอ้ยยัง rebound ได้โอดาคืนมาที่ Sendoh ทำไงครับผมส่งคืนมาที่เอซิยะครับผมคืนมาที่ Sendoh อีกแล้วคืนมาที่โอดาหมุนเข้าไปโอ้ยจะลอง layup ครับผมโดนตบไปครับผมแล้วก็เก็บบอลออกด้านนอกได้แล้วก็แหวกเข้าไปแล้วก็ส่งคืนมาที่โอซุมิจุนให้กับไงฮาเซคืนมาที่ Rukawa แล้วก็ลอง layup อีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โห นำแล้วครับผม10-8แล้วนะครับผมเซียได้บอลนะส่งให้กับ Sendoh คืนมาที่หูทิเซียครับผมเกือบตัดบอลได้ฮะแต่ยังได้บอลอยู่แล้วจังหวะนี้ดัง2จังหวะไปโอ้โห บล็อกช้าไปหน่อยครับผม Rukawa ของเรานะครับผม ดูกันต่อนะจุนส่งมาให้กับ Rukawa ทำไงแหวกแล้วก็หลอกส่งให้กับฮาเซแล้วก็ชูดไปเลยครับผมโล่งๆอย่างนี้ครับผมได้ทำแต้มแล้วนะครับผม12-10ครับผมดูกันต่อนะฮะเกมผัดกันบุกผัดกันรับเหลือเกินฮะไงเฮเซียคือมาที่กับ Sendoh แหวกแล้วก็ fade ครับผมลงไหมไม่ลงครับผมอุ้ยลูกว่า rebound ได้ฮะส่งให้กับฮาเซคืนมาข้างนอกครับผมแล้วก็แหวกแล้วก็หลอกให้กับอูซิมิจุนครับผมในคืนมาที่ Sendoh อุ้ยแล้วก็เป็นไม่ใช่
まぐれがあるか。
Sendoh ครับผม Rukawa นะ
絶対勝つんだ。
ก็พา Sendoh แล้วก็ดัง2จังหวะเข้าไปครับผมโอ้โหนำมา14-10แล้วครับผมดูกันต่อนะฮะซิยะครับผมคือมาที่โอดาหมุนออกข้างนอกครับผมแต่ยังไม่ชูดส่งให้กันซิยะคือมาที่ Sendoh ทำไง Sendoh แหวกแล้วก็โอ้ยจะดังจังหวะแรกโดนตบไปครับผมแล้วก็เก็บบอลได้ออกข้างนอกฮะอุ้ยโดนเตะ โดนเก็บบอลอีกแล้วครับผมดูกันต่อนะฮะแล้วก็ โอดาครับผมจะหมุนตัวชุดโดน ulti ไปครับผมแล้วก็ยังไงลุกว่าแหวกชุดไปครับผมเรียบร้อยลงไหมลงแล้วครับผมโอ้โหได้ใช้ครั้งที่2แล้วครับผมกับท่านี้ที่เพิ่งอัพมานะฮะใช้แล้วมันยิงได้ไวแล้วก็โดนรบกวนได้ยากจริงครับผมท่านี้นะฮะแล้วก็ยังไง เซนโดฮะ fake นอนไปเลยครับผม ตามมาแล้ว12-16ครับผมไงลูกว่าแหวกแล้วก็ส่งให้กับฮาเซชุดลงไหมลงไปครับผมโอ้โห18-12แล้วนะครับผมดูกันต่อนะฮะเซนโดได้ถือบอลครับผมส่งให้กับโอดะหมุนตัวข้างนอกครับแต่ยังไม่ชูดคืนมาที่กับโอ้โห เซนโดฮะดังจังหวะแรกไปเลยครับผมดูกันต่อนะฮะไงลูกว่าได้ถือบอลแหวกติดครับผมส่งให้กับจุนจุนทำไงหลอกหนึ่งครั้งทำไงนิ่งๆนิ่งๆทำไงส่งให้กับฮาเซถอยหลังชุดครับผมโอ้โหแต่ไม่ลงโล่งๆครับผมโอ้โหเซีย rebound ได้ครับผมส่งให้กับไงเซนโดทำไงครับแล้วก็ fade ครับผมโดนรบกวนไม่ลงจังหวะนี้ฮูเซีย rebound ได้อีกแล้วฮะส่งให้กับเซนโดหมุนทำไงแล้วก็ fade โดนลูกว่าตามรบกวนไม่ลงอีกแต่นะฮะเซียยัง rebound ได้ครับผมส่งให้กับเซนโดคืนมาที่ครับผมเซียเปิด ulti dunk ไปเลยโอ้โห rebound รัวๆเลยครับผมเหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีครับผมดูกันต่อนะฮะแล้วก็ลูกว่าแหวกชุดลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โหจุน rebound ได้ครับผมแล้วก็แหวกชุดอีกหนึ่งรอบลงๆอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหใช้ครั้งที่3แล้วครับผมกับท่านี้นะครับผมโอ้ยเหงื่อตกเลยฮะเซียของเราครับผมดูกันต่อนะฮะแล้วก็ยังไงเปิด ulti โอ้โหโอดาครับผมโอ้โหตามบล็อกไม่ทันเลยฮะตามมาแล้วครับผม18-20ครับผมดูกันต่อฮะลูกว่าแหวกแล้วก็หลอกให้กับโอ้ยฮาเซครับผมถอยหลังชูดครับผมอยู่ตรงนั้นพอดีนะเซนโดบล็อกไปเต็มๆนะครับผมแล้วก็ได้บอลนะจังหวะนี้หมุนแล้วก็ fade โอ้โห ฮาเซเปิด ulti ตบไม่โดนนะครับผมเหงื่อตกอีกแล้วทั้งสองคนครับผม20 เท่าแล้วครับผมดูกันต่อนะฮะยังไงลูกว่าหลอกให้กับฮาเซคือมาที่ลูกว่าแหวก2ครั้งแล้วก็เปิด ulti โอดาที่ก๊อปมาเลยครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตอนนี้ฮะโอ้โห เกมตึงมากครับผม 22-20ครับผมดูกันต่อนะฮะไงเซนโดแหวกแล้วแหวกอีกแล้วก็ดังไปเลย22 เท่าครับผมโอ้โห14 วิสุดท้ายครับผมเอางี้กันต่อครับผมลูกว่าแหวกแล้วก็หลอกให้ครับโอ้โหมีจูนชู2แต้มไปเลยครับผม 24-22ครับผมโอ้โหหลอกส่งสวยงามครับผมแล้วดูกันต่อนะฮะโอดะคืนมาที่กับเซนโดคืนมาที่กับเอเซียคืนมาที่เซนโดโอ้โหโดนตัดบอลครับผมแล้วก็ยังไงโอ้โหโดนตบไปครับผมโอดะลูกชุดสุดท้ายเรียบร้อยครับผมชนะไปเลยครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ 24-22 ครับผมโอ้โหจิ๋วเฉียดมากๆครับผม MVP เป็นของลูกว่าครับผมทำแต้มได้ถึง 18 แต้มเลยทีเดียวครับผมโอ้โหถือว่าอัพมาแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าท่านี้นะฮะอัพแล้วมาทำให้ลูกว่างเราครับผมกระโดด flash shoot เนี่ยแล้วปล่อยบอลได้ไวมากๆครับผมแล้วก็ยังมีการรบกวนอีก 5% ครับผมทำให้เราครับผมโดนบล็อกได้ยากมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผม เผลอๆเนี่ยถ้ามีเซนเตอร์2ตัวแล้วแบบโอ้โห flash jump shoot flash jump shoot เก็บ stack รัวๆยิงรัวๆนี่ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์พอดูเลยครับผม ไปลองอัพกันได้นะฮะกับท่านี้ครับผมกับท่านะฮะ flash shoot เร็วนั่นเองครับผมผมพยายามจะอัพครับผมท่าแรกของลูกว่าให้ตันก่อนนะครับผมค่อยพัฒนาไปท่าอื่นต่อนะครับผมพอจะมีนะฮะแนวทางการเล่นแล้วก็แนวทางการอัพ skill ครับผมให้กับเพื่อนๆไม่มากก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะฮะประมาณนั้นนะครับผมไปลองอัพกันตามดูนะครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับรายการตามติดลูกว่านะฮะร่าง 2 EP ที่ 7 ครับผมหรือได้ skill ที่ 7 แล้วนั่นเองครับผมอย่าลืมชมกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ